ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวเครื่องบินรบที่น่าเชื่อถือที่สุดของคุณ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ F-16 Fighting Falcon รุ่นปี 2025 เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ยังคงครองความยิ่งใหญ่บนท้องฟ้า และได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีล่าสุด สมรรถนะที่เหนือชั้นและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย รุ่นปี 2025 นี้ได้ยกระดับมาตรฐานของ F-16 ให้สูงขึ้นอีกขั้นจนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในปัจจุบัน จุดเด่นสำคัญของ F-16 ปี 2025 คือเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้แรงขับเคลื่อนที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และลดภาระในการบำรุงรักษาสิ่งเหล่านี้ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลขึ้น ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็วขึ้น และเคลื่อนที่ได้คล่องตัวขึ้นในการรบกลางอากาศ หรือภารกิจโจมตี การปรับปรุงเครื่องยนต์ยังช่วยให้สามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงเพิ่มเติมได้โดยไม่กระทบต่อความเร็วหรือความคล่องตัว ภายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบควบคุมการบินที่ตอบสนองได้แม่นยำ และเทคโนโลยี HUD Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน นักบินสามารถควบคุมระบบทั้งหมดได้อย่างสะดวกผ่านอินเทอร์เฟซที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ช่วยลดภาระงานระหว่างปฏิบัติภารกิจและเพิ่มความปลอดภัยในการบิน ด้านระบบอาวุธ F-16 ปี 2025 รองรับทั้งอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดและอาวุธพิสัยไกล ทำให้สามารถปรับใช้ในภารกิจได้หลากหลายทั้งโจมตีภาคพื้น ยิงเป้าหมายทางอากาศ หรือสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมาให้มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น ล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และมีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง โครงสร้างของเครื่องบินยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งแต่มีการใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดน้ำหนักรวม เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และลดการใช้เชื้อเพลิง ปีกและโครงเครื่องบินได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับแรง G ได้สูงขึ้นเหมาะสำหรับภารกิจความเร็วสูงหรือการรบในระยะประชิด นอกจากนี้ F-16 รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบป้องกันตัวเองขั้นสูง ทั้งระบบแจ้งเตือนภัยระบบปล่อยเป้าลวง และระบบป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีทำให้เครื่องบินลำนี้มีความอยู่รอดสูงในสนามรบที่ทันสมัย โดยรวมแล้ว F-16 Fighting Falcon ปี 2025 คือเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความเร็วความแม่นยำความปลอดภัยและความสามารถในการปรับตัวต่อภารกิจที่หลากหลาย เป็นเครื่องบินที่ยังคงรักษาสถานะของตำนานในกองทัพอากาศทั่วโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอากาศยานทางทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า